สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศภายในพื้นที่วังกระโจม 127 ไร่ของเรานะครับ นี่คือแปลง ที่กำลังเคลิ่งอยู่นะครับ บริเวณนี้ครับ ส่วนตรงนี้คือลำรางนะครับลำรางสาธารณะครับ ที่อยู่ในโครงการนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ ขนาดพื้นที่ที่เราแบ่งขายนะครับ ขนาด 200 ตารางวานะครับ ขนาดพื้นที่ถนนในโครงการนะครับกว้าง9 เมตรครับ ยาวไปถึงท้ายโครงการเลยนะครับ 200 ตารางวานะครับ จะหันหลังชนกันนะครับ ก็มีลำรางเป็นส่วนกลางนะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ มีถนนหน้าแปลงทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 087-807-9350 นะครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับ
รองเท้าไฟ รองเท้าไฟ ไม่ตัด